เพราะว่าคุณแม่จะได้เงินปลงศพ จากปอด้วย
คือหมายความเงินปลงศพหมายถึงอะไรเป็นค่าเยียวยา
ใช่
เป็นค่าเยียวยาจากปอที่เขาต้องให้แม่
ใช่ใช่ ใช่อันนี้ก็คุยกันแล้วเขาก็ยินดี
ครับ
ฮะเป็นเงินเท่าไหร่คุณแม่ไปคูณมา แล้วผมยินดีให้
คูณยังไงแม่จะแล้วแม่จะคูณยังไงจ๊ะ
คูณหมายความว่าสมมุติน้องโมเล่นละครเรื่องละ800,000 ถึง 1 ล้าน
800,000 ถึง 1 ล้าน
ฮะ คุณแม่ก็คิดไปสิว่าน้องโมจะมีชีวิตอยู่อีกสมมติ30 ปี
30 ปี
คูณไปด้วย30เลย
เดี๋ยวนะเรื่องละล้านคูณ
อ่ะ
30 ล้าน
คูณ30ชีวิตเขา30 ปีสิ
คูณ30 ปี
อืม
ก็30 ล้าน
อ่า
อะฮะอันนี้สาฮะอันนี้สาฮะอันนี้30 ล้านคือ
ใช่ใช่ใช่
ที่แม่จะเรียกถูกไหม
ใช่
โอเค
เพราะว่าถ้าน้องโมอยู่น้องโมมีรายได้มากกว่านี้อยู่แล้วนี่ยังไม่ได้คิดรายละเอียดเรื่องถ่ายแบบถ่ายรูปนะคะ นี่เฉพาะละครนะ
อืม
น้องโมมีละครปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า2 เรื่อง
อืม